สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับผมจะพามาชมตู้บานเลื่อนนะครับ ตู้โชว์นะครับผมงานสุโขทัยนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ งานช่างสุโขทัยฝีมืออยู่แล้วครับผมอ่ามารับชมกันเลย อันนี้นะครับจะเป็นงานด้านข้างนะครับเนี่ยครับ เข้าริมอย่างดีนะครับ เข้าสลัก อ่ารอยต่อไร้รอยต่อนะครับ มองไม่เห็นกันเลยทีเดียวนะครับ ผมอ่าว่าไม้กี่แผ่นครับนี่ครับ ความละเอียดของงานนะครับ รูปได้เลยครับ ไม่มีเสี้ยนนะครับ อ่าลงสีหลายรอบมากครับผม อ่าเป็นบานเลื่อน อันนี้เมตรหกสิบนะครับ กว้างเมตรหกสิบสูงสองเมตรสิบเซนอ่า ดูงานด้านบนครับผมอ่าตัวนี้นะครับ อ่าขัดทาให้เรียบร้อยราวผ้านะครับราวแขวน นี่เลยครับ แข็งแรงครับเนี่ย โหนได้เลย แข็งแรงแน่นอน มาตรฐานครับอ๋อ อันนี้นะฮะจะมีขี้ฝุ่นนิดนึงนะครับผมเนี่ยขี้ฝุ่นยังไม่ได้เช็ดนะครับ อันนี้แถมให้ลูกค้านะครับ ไม่คิดตังค์ <laughs> หยอกครับผมหยอกหยอกอ่าแล้วก็ดูชั้นล่างกันครับผม อ่ามีกุญแจล็อกนะครับ อ่านี่ไง มีกุญแจล็อกอ่ามีแกะเกะสองลูกมีมีกุญแจด้านบนนะครับ ผมล็อกอ่าดูงานครับ ละเอียดละเอียดเหมือนเดิม สวยงามครับให้ดูใกล้ๆครับ อืม มีชั้นหนึ่งชั้นนะครับ พับผ้าเก็บได้นะครับผม ตัวนี้จัดโปรอยู่สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้จากราคาปกตินะครับ สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมอ่า โอเคครับผมมาดูใบต่อไปเลย อันนี้จะเป็นตู้โชว์นะครับ ขนาดสองเมตรนะครับ ผมกว้างสองเมตรสูงสองเมตรสามสิบเซนนะครับ เป็นตู้โชว์หัวหลุยนะครับ เปิดดูนะครับ มีประตูสี่บาน อันนี้บานแรกนะครับ อันนี้สองบานเปิด อ่า จะมีอยู่สามชั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามชั้นนะครับ สวยๆครับ งานสวยๆรูปได้เลยครับ อ่า งานไม้สักคัดเกรดนะครับ อ่า ดูชั้นล่างกันครับผม ล่างก็จะมีที่ล็อกอยู่นะครับ นี่ จะมีเป็นสองชั้นนะครับ หนึ่ง สองครับ วางของใหญ่ๆได้สูงๆได้นะครับ อ่านี่นะฮะ ตัวนี้จัดโปรอยู่สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยนะครับ ตัวนี้จากราคาสามหมื่นห้าพันนะครับผม ลดราคาให้ลูกค้าพิเศษ เพราะราคานี้พร้อมจัดส่งฟรีนะครับ ราคานี้พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลย รถโรงงานจัดส่งเองทุกชิ้นนะครับ อ่า แล้วก็มาดูใบนี้ครับผม ตัวนี้ขายดีที่สุดเลยครับผม อันนี้สั่งจองกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดอยู่สองเมตรนะครับผมสองเมตร เป็นสองตอนเทิร์นนะครับ สองเมตร สูงสองเมตรสิบนะครับ อ่า ด้านล่างก็เหมือนใบโน้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะสองลูก มีกุญแจล็อก แล้วก็มีชั้นนะครับผม เป็นบานเลื่อนนะครับ สวยๆเลย ตัวนี้นะครับผม จัดโปรอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับสองเมตรขายดีมากครับ อ่าสามใบนี้คือลูกค้าจองไว้ทั้งหมดแล้วนะครับผมสามใบนี้จองไว้ทั้งหมดแล้วพร้อมจัดส่งลูกค้าจังหวัดอุดรนะครับ อ่าแล้วก็มีเตียงด้วยนะครับผม โอเคครับจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม